โอ้ แดดก็ฮ้อนเว้ย กลางแดด จอดไว้ซื่อ บ่ได้ใช้งานก็ยางฮั่ว ยางแบนเลยเบิ่ง เดี๋ยวสิเติมลม สิเติมลมแล้วก็สิเข้าไปถอดยาง เปลี่ยนยาง แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งยางแบนแต๊ๆ เลย จอดไว้ซื่อ บ่ได้ใช้งานก็ยางแบน เนี่ย อยู่ในนี่ก็มีตะปูอีกเล่มหนึ่ง นี่ก็ตะปูอีกเล่มหนึ่งฮั่ว ดึงตะปูออก ฮั่วเลยเด้ นี่ก็รูหนึ่ง เนี่ย หม่องนี่ฮั่ว เบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพยาง เขาเปลี่ยนยางใหม่แล้ว บอกผู้จัดการเปลี่ยนนะ บ่ยอมเปลี่ยน เดี๋ยวจะถอด นี่รั่ว รั่วหม่องจุกนี่ จะถอด ไปเปลี่ยนจุก เดี๋ยวขยับไปนี่บ่ได้ เราต้องเติมลมก่อน เติมลมแล้วค่อยเอาขยับเข้าไปในอู่ เปิดสอนหม่องนี้ออก แล้วก็สิเอาถังลม ถังลมตัดแก๊สเนี่ย เอาสอนออกแล้วก็สวมนี่เข้าไปเลย เดี๋ยวสิให้ยามมาซอยจับนะ ยาม ยามมานี่ก่อน ยาม มานี่ มานี่ เดี๋ยวสิให้ยามมาซอยจับ ย่านมันระเบิด เดี๋ยวยามมาช่วยจับนี่หน่อยดิ มาช่วยจับไอ้นี่ใส่นี่หน่อย เดี๋ยวผมจะเปิดลม
อันตรายเลย
เอ้ย บ่อันตรายหรอก เอา นี่ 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 จับกดไว้แฮงเลย เดี๋ยวผมจะเปิดลมเข้าไป เติมแบบง่ายๆ บ่ซั้นคันขับเข้าไปเลย แล้วยางมันเสียไปหลายกว่านี้ กดไว้เด้อ <laughs> กดไว้ กดไว้ บอกให้ผู้จัดการเปลี่ยนเส้นใหม่ บ่ยอมเปลี่ยนเว้ย สิเอาให้ถอดไปร้านเปลี่ยนจุกใหม่ <laughs> เดี๋ยวกดไว้ก่อน กดไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาสอนมันปิด เดี๋ยวแป๊บนึง ถอดเรียบร้อย เอาส่งร้านยางเปลี่ยนจุก ปะรอยรั่ว มาจอดไว้เหมือนเดิม